วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ ในศูนย์การเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนา ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยมีนายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี นายมารุตองค์สถาพร หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำ และบำรุงรักษาที่ห้า และคณะ ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ณ ศูนย์การเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนา ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี ได้กราบบังคมทูล รายงานเกี่ยวกับการดำเนินงาน สนองพระราชดำริ ตามที่ได้ทรงพระราชทาน พระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กรมชลประทาน ดำเนินการช่วยเหลือในการจัดหาแหล่งน้ำ สนับสนุนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนาและชุมชนดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ขุดเจาะบ่อบาดาลหนึ่งแห่ง พร้อมถังเก็บน้ำความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร จำนวนสองถัง กิจกรรมที่สอง ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบกระจายน้ำด้วยท่อ ความยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร และขุดลอกหนองผือ ปริมาณความจุ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร ทั้งสองกิจกรรมได้ดำเนินการแล้วเสร็จ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วยเหลือศูนย์การเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนาและชุมชน รวมพื้นที่การเกษตร เก้าสิบ ไร่ ปัจจุบันใช้การได้อย่างสมบูรณ์
ลำดับต่อไป เป็นผู้แทนโครงการชลประทานจังหวัดอุบลราชธานีจะถวายรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี ขอพระราชทานกราบบังคมทูลรายงาน การจัดหาแหล่งน้ำสนับสนุนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนาดังนี้ ตามที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กรมชลประทานได้ดำเนินการช่วยเหลือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองบัวพัฒนาและชุมชนนั้น กรมชลประทานได้ดำเนินการสนองพระราชดำริแล้วดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ขุดเจาะบ่อบาดาลหนึ่งแห่งพร้อมถังเก็บน้ำความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร จำนวนสองถัง กิจกรรมที่สอง ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบกระจายน้ำด้วยท่อความยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร และขุดลอกหนองผือปริมาตรความจุ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร ทั้งสองกิจกรรมได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วยเหลือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านหนองบัวพัฒนาและชุมชน รวมพื้นที่การเกษตร เก้าสิบ ไร่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน ปัจจุบันใช้การได้อย่างสมบูรณ์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่นรวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน